นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ เอฟ ซี ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ที่ป่วยไข้ก็ขอให้หายโดยเร็ววันนะคะ ย่านกขอส่งกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มายิ้มรับอรุณกันช่วงเช้าๆนะคะ กับความน่ารักของเต้าแฝดนะคะ ที่ย่านกก็ต้องไปหาทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อรับพลังบวกก่อนไปทำงานค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็ ความน่ารักความไร้เดียงสา แล้วก็ เด็กๆนะคะ เวลาเขาสนุกสนานร่าเริงเราก็ร่าเริงไปด้วยค่ะ ก็เป็นการผ่อนคลายในการทำงานค่ะ เอฟ ซี วันละเล็กละน้อย เขาบอกว่ายิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส อันนี้ใช่จริงๆเลยนะคะ ก็มีอะไรมา เพิ่มพลังกำลังใจให้เราค่ะ เอฟ ซี ย่านกก็มาส่งงานให้กับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ในการทำงานของย่านกกันนะคะ วันนี้เรือนรับรองมังกรมิเกลออฟฟิศใหม่ก็เหล็กดัดมาติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะยกเสาเอกกัน แล้วก็ไปซื้อนะคะ วัสดุอุปกรณ์สุขภัณฑ์เพื่อจะติดห้องน้ำนะคะ เรือนรับรองออฟฟิศใหม่ให้เสร็จ แล้วก็ให้สวยงามค่ะ เพราะว่า วันนี้ สิบโมงเช้าผ้าม่านจะมาติด ห้องทำงานใหม่แล้วด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ก็รบกวนเรียนถาม เอฟ ซี ว่าย่านกทำคลิป ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยมากไปไหมคะ รบกวนการทำงานของ เอฟ ซี มากไหมคะ ถ้าจะให้ลดยังไง เอฟ ซี ช่วยแนะนำแล้วก็ติเตียนย่านกมาด้วยนะคะ ยินดีรับข้อคำแนะนำนะคะ เอฟ ซี ก็ชมกิจกรรมย่านกกันนะคะ เสียงอะไรอ่ะ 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 การโหหนแข้งหนขาปู่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้อ้อนปู่เป็นแล้ว
เป็นเป็น
อืม อ่ะ ไป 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 จะลุกอยู่แล้วได้ยินเสียงเขาเจาะสว่านจืดจืดจืดไม่กล้าลุก
แน่
<laughs>
เช้าล่าเริง
เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นนอน
โตแล้วปีนี้แล้ว
ไปไหน ไปไหน ไปไหนคะ ไปไหน ไปไหนคะ ไปหาปู่เหรอ หาปู่ครับ หาปู่ครับ อุ้ยพ่อมาแล้ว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  ชนกันชนกัน
โอ้ เฮ้ยเกล
โอ้
โอ้
ไปไม่ทันที่
เกลมีงอนด้วย
ไปไม่ทันที่มีงอนด้วย
มีงอนด้วยนั่งลงหน้าเบ๋เลย
ไปไม่ทันที่มันมีงอนด้วยมีงอนด้วย ตาไหล ไปไม่ทันที่ เออ เดี๋ยวไปดูเขาวิ่งลงมา ก็เกาะ
แบบ เกลนี่ใช่ไหมมาแล้ว
เยอะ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 เขา ดีเออเออ โอ้
อ่ะซื้อกิน
ยาถ่ายอากิน
กินกล้วยไข่ ออฟฟิศย่าเหรออร่อยเหรอคะ เกลอร่อยเหรอโอ้โห กินกล้วยเองเลย ไม่ค่อยกินข้าวเขาก็ยังกินกล้วยกินอะไรอะเนาะ
พออยู่เขาก็จะ เขาจะ
<laughs> เออ
โอ้โห
อร่อย
นี่มังกรยังไม่ทำนะเนี่ย
โอ้โห อร่อยโอ้โหกัดเข้าไปเยอะเลย <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ เกลกินกล้วยอร่อยมากค่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห
เอาเกลโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โห <laughs> โอ้โห เก่งมากกินกล้วยเอง <laughs> อาจะยิ่งจะอร่อยเหรอคะ อร่อยเหรอ อร่อยเหรอครับ อร่อยครับ อร่อยค่ะ <laughs> เต้นเต้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหถูกใจ ถูกใจอร่อย
ไม่รู้ไม่อยู่งอแงเนี่ย
ถูกใจอร่อย อร่อยครับโอ้โหเต้น
อย่าป้อนละอย่าป้อน
โอ้โห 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 อ่ะอืม อืม ถูกใจอร่อยอร่อย อะจะทิ้งจะอะจะทิ้งจะทิ้งจะทิ้งจะอะจะทิ้งจะอะจะทิ้งจะถูกใจ ถูกใจอร่อยไอติม เต้นเลยเอาแหละปล่อยทำไมลูก
ตามแล้วย่า
ไปแล้วไปแล้วตามย่าไปแล้วตามย่าแห้งแล้วค่ะ จะจะจริงจะจะชอบใจอะกินไอติมถูกใจ ไอติมถูกใจอะจะจะจะอะจะจะจะอะจะจะจะ ถูกใจถูกใจ
ไอติมเราจะเห็นหน้าแดงยาไปกินมา ไอติมแล้ว
ถูกใจถูกใจ
ไม่ได้ใส่ เมียขอไอติม ขอจากกลวยเขาไว้
<laughs> คุณน้อยฉลาดขอไว้ อ๋อเขาละลายในปากเลยเนี่ยถ้วยเนี้ยเขาละลาย
เมื่อมันเด็กเล็กๆเห็นใช้
อะทิง อะทิงทิงทิงอะทิงทิงทิงอะทิงทิงทิง
กินจนโตแล้วทุกวันนะ โอ้เจ้านี้ กินจนโต มัน มันไม่กินเจ้าอื่นนะกินเจ้านี้มันมีหลายรส
เออเออโหโอ้โหโอ้โห
เดินแน่นหนาแล้ว
รากฐานมั่นคง รากฐานบึกบึนเดินตึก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  เดินกินเลยเนี่ย
แป๊บเดียวเดิน
วังจะล้มกระแทกปากนะครับลูก ครับหลุดปูรุดมาแล้ว ปูรุดมาแล้วปูรุดมา
เนี่ย เตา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 
เต่าเต่า เต่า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 มันมีสี่ขา สี่ตีเดินมามันทำวัวปุบปุบโผโผมันทำวัวปุบปุบโผโผ
เออ
ทิ้งน้อยก่อนทิ้งน้อย ทิ้งน้อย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 ทิ้งน้อยทิ้งน้อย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 ทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อย เห็นอะไรอีกแล้ว ก่อน
ปุ๊บปุ๊บ
ก่อนมองตาม
ปุ๊บปุ๊บอ๋อชี้ที่มืออยากเล่นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บโปโป
ปุ๊บปุ๊บโผโผ
ปุ๊บปุ๊บโปโป
ปุ๊บปุ๊บโผโผ
ปุ๊บปุ๊บโปโป ปุ๊บปุ๊บ
อุ้มมังกรนี่เต็มไม้เต็มมือ อุ้มมิเกลต้องทนุถนอมหน่อย อ่ะอ่ะ ทุจ้า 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 ทุจ้าก่อนนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ย่า
สัมมาสัมพุทธัสสะทุจ้า
ย่า ก้ม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
มาแล้ว
สะ สาธุโอ้พี่มังกรมา เขาบอกว่าพี่เขามา
มาแล้ว
พี่เขามาไปไหนมาคะมังกร พี่ชายมาเหรอ
ไม่เหลือ
มิเกล ทุจ้า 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 เร็ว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  เอาอีกคันนึงอีกเครื่องนึงอีกตัวนึง เร็ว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 ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว มาหาพี่มังกรเหรอ พี่มังกรพี่มังกรไปไหนมา
ตอนนี้ยังกับอยู่ทะเลฮาวาย
อี โอ้เอียงคออุ้ยดูกับใครแล้ว
ดูอะไร
ย่าอยู่ทางนี้
ดูอะไรลูก
เขาหันมาทางนี้แล้วหันไปทางนู้นจ้าอี อี หันไปทางไหนแล้ว ย่าอยู่นี่ จ้าอี ขอบคุณค่ะสาธุ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโหขอบคุณแล้วเดินหนีเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก้มด้วยก้มด้วย
ขอบคุณค่ะก้มดิ
ก้มด้วยก้ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วย
สาธุทุจ้า หันไปหาพระแล้วถ้าบอกทุจ้าหันหาพระ
คุณจากันไม่ได้ยินตะโกน
ไป ทุจ้า ทุจ้า โอ้ทุข้างนอกก็ได้ลูก <laughs> ทุจ้า รู้ด้วยนะ รู้ว่านี่คือกุญแจห้องต้องเข้าต้องบิดอย่างนี้ รู้ทุกอย่าง เก่งมากเลยยังไม่ถึงขวบเนี่ย รู้ทุกอย่างเลย มาคะ ไปไหนมาไปเล่นกับน้องไปลูกไป
ขึ้นมาบน
ไปบนบ้านเนาะไปเล่นกับน้องเนาะ ฮะ ครับ ไปเล่นเป็นเพื่อนน้องนะลูกหืม <laughs> ยังไงเนี่ย
อีกข้างมันออกยาก
ไปเล่นกับน้องบนบ้านนะครับ
หัวเหม่งเลย หัวเหม่งเลย
ไป อึ๊บไป อ่ะแม่เมรับหน่อยแม่เมรับหน่อย ให้ย่าเหรอคะขอบคุณค่ะ อือ
จ้า
จ้าจ๋าจ้า
จ้าจ้า
จ้าจ๋าจ้า
จ้า อะไรคะให้ย่าเหรอขอบคุณค่ะมา ให้ย่าเหรอคะ
ทิชชู่ทิชชู่
ให้จริง ไปไป
จ้าจ๋าจ้า
<laughs> จะไปไหนอะป้าป้าป้าเนี่ย
เดี๋ยวมันมันมัน
อี จะไปไหนอะลูก ไม่อยากอยู่อยากจะเที่ยวอีกแล้วครับ มิเกล มิเกลไปปอบพี่มังกรหน่อย
ไปปอบพี่ นะไปปอบพี่
ไปโอบพี่มังกรหน่อยลูก
โอ้หน่อยไปไปกอดอย่างนี้ไป
ไปกอดพี่มังกรหน่อย
ไปไปกอดไปกอดไปกอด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 น้องกอดพี่เขาหน่อย
ไปโอ
โอ้หน่อยแล้วไปโอ้หน่อยเนี่ยกอด
โอ้พี่ชายหน่อยพี่ชายอ้อนเนี่ยไปโอพี่ชายหน่อย
โอ้ รู้จักหอมแก้ม
น่ารักจังเลย
อ่ะชื่นใจชื่นใจหน่อย
ด้วย
อาชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจไหมหน่อย
ชื่นใจ ชื่นใจโอ้ย
รู้เยอะ
เอามาจากไหนเนี่ย
เอาไปชื่นใจพ่อก่อนมิเกล
มิเกลชื่นใจเขาหน่อยชื่นใจเขาหน่อยเกลเกลเกล
อ่ะชื่นใจพ่อหน่อย
นี่อยู่ทางนี้ชื่นใจเขาหน่อย
เร็วชื่นใจ โอ้ย
ชื่นใจเขาหน่อย ไป
อ่ะชื่นใจไหม
ชื่นใจชื่นใจหน่อยอุ้ยอุ้ยเกินไป
อ่ะชื่นใจพี่ดิ
ชื่นใจ
ชื่นใจหน่อยชื่นใจแล้ว เจอเจอเกลเกล
เอ๊ะ ตัดเหล็ก ตัดเหล็กเสาเหล็กรั้วกันเหล็ก กันแล้วค่ะ เตรียมยกเสาเอกค่ะ เอฟ ซี เตรียมความพร้อม เหล็กดัดก็มาติดเรือนรับรองแล้ว นี่ก็เตรียมยกเสาเอก
ไม่ทำของเรา กดแล้ว เอาธนาคารนก ผมเหมามีการ
นี่เจอรู้สัก
ไม่เป็น กด
อันตั้มมาติด ติดแล้วก็มาติดสุขภัณฑ์
นี่มาเราจะต่อหลังคาจะต่อหลังคาพี่นกเลย
อ่างล้างหน้า
เตรียมตั้งทางด้านนู้น แล้วพรุ่งนี้
เข็มจรวดเตรียมยกเสาเอก
ร้อย
ไหน
ร้อยแปดร้อยคนเหลือจบ
เสากี่ต้นคะ สิบเก้าต้น ล้างหน้าลงกันด้วยนะคะ ท้ายรถนะคุณประดิษฐ์ อ่างล้างหน้าออฟฟิศใหม่นะคะ อยู่ท้ายรถ มีให้เลือกเยอะค่ะ เอฟ ซี อ่างล้างหน้า อยู่ที่เราชอบแบบอะค่ะ ตู้อาบน้ำก็มี ให้เลือกเยอะเลย อ่างล้างหน้ามีเยอะแยะมากมายหลายแบบนะคะ เอฟ ซี อยู่ที่เราชอบ เยอะมากค่ะ สารพัดสีที่เราอยากได้ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ที่มาดู อันนี้เขาจะใหญ่ไปนิดนึง แต่เมื่อกี้เนี่ยโอเคเลยค่ะ อันนี้ก็มีอยู่แล้วบ้านลูกค้าหนึ่งชุดค่ะ อันนี้ อันนี้ซื้อไปให้ลูกค้าหลังที่กำลังปูกระเบื้องอยู่อะค่ะ สวยอยู่ค่ะ ชุดนี้ซื้อไปแล้วค่ะ เอฟ ซี ยานกซื้อไปแล้ว ยานกมาเจอชุดนี้ เตะลูกตา เขาลายเดียวกับตู้เสื้อผ้ามังกรที่มีลายแบบนี้ค่ะ แล้วก็สีเทาค่ะ เอฟ ซี ขาวเทาลายเดียวกับตู้ ตู้เสื้อผ้ามังกรเลย แล้วก็ที่สำคัญมี มีตู้กระจก เก็บของด้วยค่ะ ชอบชุดนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ชุดเมื่อกี้นี้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ชุดนี้ สี่พัน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ชุดนี้โอเคเลยค่ะ เอฟ ซี ยานกชอบ ชุดนี้เลย เอาชุดนี้เลย ห้องน้ำ ออฟฟิศใหม่เรือนรับรองมังกรมิเกลค่ะ บังเอิญลายนี้เขาลายเดียวกับตู้เสื้อผ้ามังกรเลยค่ะ เปน่ารัก เปชิงช้า แต่ว่าเอาไปตั้งไม่ได้ ตั้งแล้วมังกรมิเกล <laughs> ปีน มังกรมิเกล <laughs> น่ารัก อันนี้มิเกล <laughs> มิเกลมังกร น่ารักเชียวค่ะ ถ้าบ้านเรามีเด็ก การตั้งสิ่งของต่างๆ ชุดรับแขกอะไร เน้นไม้ไม่ได้เลยค่ะ เอฟ ซี เน้นไม้ไม่ได้ เพราะว่าอันตรายมาก โต๊ะอาหารค่ะ โต๊ะอาหารบ้านย่านกต้องใช้โต๊ะแปดโต๊ะสิบเท่านั้นค่ะ อันนี้โต๊ะชุดหก ไม่พอนั่งค่ะ เล็กไป ที่มาหาดูอ่างล้างหน้า หาดูอ่างล้างหน้า ห้องน้ำออฟฟิศค่ะ ก็จะต้องเป็นขาวเทา กันน้ำ อ่างล้างหน้า กันน้ำมีที่เก็บของด้วย พร้อมกระจก ชุด เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ สีเทา สีเทานี่เล็งแล้วหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวไปหาสีเทาอีกชุดหนึ่ง เว็บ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  ดูโฮมค่ะ เอฟ ซี กว้างใหญ่มาก เนื้อที่เป็นร้อยไร่อะ อ่างล้างหน้าก็เยอะมาก แต่ว่าย่านกเน้นขาวเทา เพราะว่ากระเบื้องผนังห้องน้ำเขาขาวเทาค่ะ ที่ห้องน้ำใหม่ ออฟฟิศเรือนรับรองมังกรมิเกลอะค่ะ
เลยซื้อพวกวัสดุ
อาร์ เอฟ
แล้วนกทำอะไรกิน
ย่านกจะผัด ช่วงนี้จะทานเจ ทานมังสวิรัติ ผัดถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกใส่แค่ต้นหอมอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าใส่ซีอิ๊วขาวน้ำตาลแค่นั้นนะคะ เอา เอาต้นหอมไป ไปผัดให้หอม อ๋อกระเทียม ซอย ซอยต้นหอม ลงไปผัดเจียวให้หอมก่อนนะคะ หอมสด พอผัดหอมดีแล้วก็ใส่ ถั่วงอกลงไปค่ะ แบบไม่มีเครื่อง ไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลยนะคะ ทานแบบผักล้วนๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วย แค่นี้ค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตาเด็กสมบูรณ์ สมบูรณ์ตุ๊กตักเหมือนมังกรเลย <laughs> เหมือนน้องมังกรเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายแค่นั้นนะคะ เอฟ ซี ตาลทรายแดงค่ะ ผัดให้หอม เดี๋ยวชิมนิดหน่อยค่ะ ชิมรสชาตินิดหน่อย อืม เติมน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เติมทรายนิดหน่อย รสชาติก็อยู่ที่เราชอบค่ะ บางคนก็ชอบหวานหน่อย บางคนก็นั่น ปิดฝาไว้ประมาณสามนาทีค่ะ เสร็จแล้วเราปรุงรสชาติได้ถูกใจแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมไปเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ผัดถั่วงอกเจยนกค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็แค่ เอฟ ซี เอาต้นหอม ต้นหอมสดนะคะ เอาหัวหอมของเขาซอยให้เป็นกลมๆ แล้วก็ไปเจียวให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลงไปผัด เอาถั่วงอกลงไปผัดปรุงรสนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาว
ค่ะ เอฟ ซีค่ะ ท้ายคลิปย่านกก็มี
แล้วก็ปรุงรส
ผัดถั่วงอกเจมาฝากเอฟ
ใส่น้ำตาลทราย
ซี กันทุกท่านเลยนะคะ
นะคะ
ก็ช่วงนี้เทศกาลเจบ้างมังสวิรัติบ้างค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ
เพื่อสุขภาพค่ะเอฟซี
ช่วงสุดท้าย
ย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่กรุณาเมตตากดติดตาม
ทานเจทานมังสวิรัติกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ
นะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ
แต่ ไม่แน่
รวมทั้งพลังเงียบด้วยนะคะก็ขอให้
เขาทานตลอด
เอฟ ซีทุกท่าน
ตลอดชาติของเขาอะนะคะ
มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
ทานเจมังสวิรัติด้วยเจด้วย
มีอายุวัณโณสุขังพลังกันทุกท่านนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองด้วยนะคะมีความสุขกับการทำงานทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เรียบร้อยแล้วค่ะเอฟ ซีผัดถั่วงอก ของย่านกค่ะ ตีใครทานเจทานมังสวิรัติ
พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ
มีแค่นี้นะคะ
บ๊ายบายนะคะ
อร่อยแค่นี้ก็หอมอร่อยแล้วค่ะ เอฟ ซี หอมไปถึงจังหวัดไหนประเทศไหนบอกย่านกด้วยนะคะ เดี๋ยวย่านกทานเผื่อค่ะ เอฟ ซี ควันฉุยเลยค่ะ ข้าวร้อนๆค่ะ เอฟ ซี